はい、せんえんお預かり
ครับเรากำลังเจอขนมเอเลี่ยนนะ
นะฮะ
ใน Toy Story โอ้โหเขียวๆชื่ออะไรนะ
โอ้โหเขียวๆใช่ Little Green อะไรสักอย่างนะครับผมก็จำไม่ชัวร์เหมือนกัน
Little Pony
เซตหนึ่งเซตหนึ่งได้สามลูกนะครับสามลูกคุณดูดีๆนะมันเหมือนโบลิ่งไงโบลิ่ง
สั่ง โบลิ่งเขียวอ่ะ
โบลิ่งเขียวเหมือนนะ
สามร้อยหกสิบเยนตกตัวเท่าไหร่
เออตกตัวประมาณร้อยยี่สิบเยนครับ
ร้อยยี่สิบเยนนะตีเป็นเงินไทยประมาณ
สามสิบสามสิบหกบาท
สี่สิบบาท
ประมาณนั้นสี่สิบบาทนะครับ
ありがとうございます。
นะฮะเราจะโดนกันสอง
ตาเราแล้ว
こんにちは。お二つありがとうございます。
ชื่อ เราสั่งสองถ้วยนะเราจะได้ทั้งหมดหกตัว
นะฮะ
ななひゃくにじゅうえんです。
เทคนิคการคุยภาษาญี่ปุ่นคือใช้ภาษามือ
ใช่ครับ
お待たせしました。にひゃくはちじゅうえん
Thank you
です。
รับเงินทอนแล้วนะ
ไม่ใช่ละนะครับผมมาแล้วนะฮะ
はい、お待たせしました。まずお一つです。
โอ้ครับ
はい、どうぞ。
Thank you
ありがとうございます。
ありがとうความน่ารักนะฮะเห็นไหมครับว่ามันจะมีไอไอน้ำที่เกาะตรงขอบถ้วยนะครับเช็ดให้ด้วยโอ้โห
ไอ้นะคือเขาแช่ตู้เย็นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ใช่ตู้เย็น
พอออกมาแล้วก็ตู้ที่มีความเย็น
นะครับ
นะแล้วเราก็ได้มาแล้วครับสามลูก
เนี่ยอย่างผมบอกว่าแม่งเหมือนโปลิงเขียวมาก
ลิงเขียวมีสองลูกตาพอ
ก็
อ่าแล้วเด็กผ่านเด็กผ่านมา
เด็กผ่านฮัลโหลโอเคนะครับ อืม
อืมข้างในเป็นขี้เออไม่ใช่ช็อกโกแลตนะฮะ
คือง่ายๆครับมันคือคล้ายๆนะครับ
โมจิไส้ช็อกโกแลต
ใช่แต่ว่ามันด้วยความโมจิของญี่ปุ่นนะครับแป้งมันจะแบบ เหนียว
อืม
นุ่มมาก
แต่กูว่ากัดอย่างนี้แล้วมันมันทำร้ายเขาไงมันต้องกินทีเดียวทั้งทั้งก้อนเดี๋ยวครับ
จะ มันจะมีแบบมันจะนุ่มมันจะเหนียว
อืม อืม
ของหวานญี่ปุ่นสุดยอดจริงๆคุณ
เกลือขึ้นเลย
อืมอีกสักรอบไหม
รออีกได้ไหมโอ้โห
โอ้โหดูแถวดูแถว โดนไปอีกแล้ว
ต้องมาโดนนะใครมาต้องโดน